วันนี้วันเกิดค่ะ ครบ 47 ปี พาคุณแม่มาเลี้ยงวันเกิด ที่ไหนคะคุณแม่
ที่สงขลา
ชื่อร้าน
โรงจา
โรงจ๋า
เป็นอาหาร
อาหารจีนี
จ น
อาหารจีน
วันนี้เรากินโต๊ะจีนจ้า แต่คุณแม่เป็นโต๊ะแขก
<laughs> โต๊ะมามะ
เดี๋ยวมาดูอาหารกันนะจ้า
ใช่วันนี้เดือนมีนาใช่ไหม
เอาวันเกิดลูกวันที่อะไรอะ
วันที่ ไม่
อ่า
27 มีนา
อะไรวันนี้วันที่อะไร คุณแม่
ไม่
นี่อัดวิดีโออยู่อย่าพูดให้ถูกนะ
วันนี้วันที่22
แล้วทำไมฉันเกิดสาระวันที่20
อ้าวคุณแม่
22
คุณแม่อัลไซเมอร์แล้วค่ะเพื่อนๆ
อืม
ต้องไปจูนสมองใหม่นะคะ เอาเดี๋ยวหลงจ๋าเขาให้อะไร คุณแม่อินทผลัม เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะจ๊ะทุกคน
อืม
ชูโร ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร หลงจ๋านะคะหลงจ๋าที่สงขลานะคะ เป็นอาหารจีนสไตล์ chef's table Chef's table เป็นแบบไหนอะเม
ฮะ
Chef's table คือเชฟจะมาบอกเรา ถึงที่โต๊ะใช่ไหม
เชฟอะไรนะ
Chef's table คือ
chef's table คือ อ่า
เชฟจะมาบอก
เชฟเชฟ
บรรยายอาหารให้เรา
โต๊ะโต๊ะ โต๊ะโต๊ะโต๊ะของเชฟ อ่า chef's table
คือเชฟจะมาอธิบายอาหารของเขาให้เราฟัง ว่ากรรมวิธีทำยังไงอะไรแบบนี้นะคะ อันดับแรกเราก็มาดูซอสเป็ดปักกิ่งของเรานะคะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนซอส พริกมัสตาร์ด แล้วก็ ซอสแบบหวานมั้งคะ แล้วอันนี้ก็คือน่าจะเป็นแบบ เดี๋ยวจะชิมให้ดูก็แล้วกันนะทุกคน พาคนนี้ มาเลี้ยงวันเกิดจ้า วันเกิดเรานะ แต่คนนี้เจ็บ ยิ้มใช่ไหม ทุกคนทางเข้าร้านจะอยู่ที่ตลาด แพปลาเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็ต้องถอดรองเท้านะคะ เพราะว่าในร้านเขาไม่ให้ใส่รองเท้าค่ะ เท้าเปล่ามาเลยนะคะ ตอนนี้เรานั่งที่โต๊ะจีนนะคะ พี่โดสั่ง ชาอุด้งมาพร้อมกับ ปอบเปี๊ยะลาวา แต่ว่าเปี๊ยะยังไม่มานะคะอุโหลเขาบอกว่ารอให้กินได้อีก5 นาทีเพื่อให้ใบชามันพอ
แต่ว่าก่อนไปกิ่งครับผม
เดี๋ยวเชฟขออนุญาตสาธิตให้ดูนะครับ
อ่าครับ
ได้ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นแป้ง สำหรับห่อเป็ดนะครับแล้วก็กางออกมาได้เลย
ค่ะ
แล้วก็จะตามด้วยหนังเป็ดนะครับ
อ่าอ๋อนี่หนังเป็ด
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็จะตามด้วยซอสซอสของเราจะมีอยู่5ตัวนะครับ
อ่า
ตัวแรกนี่จะเป็นน้ำราดเป็ดฮ่องกงครับตัวนี้
อ่า
อืม
สามารถรวมกันได้เลย5อย่างผมลืมไปต้องใส่ผักก่อน
อ่ะค่ะ
อ่า
ผักจะมีแตงกวา
อืม
มีพริกชี้ฟ้าแดงครับผม
พริก อ่า
มีขิงดองนะครับ
ขิงดอง
ทิ้งดอง
อ่า
แล้วก็จะเป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ
อ่า
โทษนะเหมาะนึกว่าปิดปักกิ่ง
แล้วก็มีผักชีครับ
อื
ค่ะ
ม
ตัวนี้ก็ตามด้วยซอส ตัวนี้น้ำราดเป็ด
ค่ะ
ฮ่องกงนะครับ
ค่ะ
นี่จะเป็นน้ำจิ้มเป็ดปักกิ่งตัวนี้จะออกหวานๆ
หวาน
อืม อ๋อเราสามารถ mix ได้เลยใช่ไหมคะ
มิกได้เลยครับผมถ้าแนะนำก็ใส่ครบทั้ง5อย่าง
อืม
ครับผม ตัวนี้จะเป็นซีอิ๊วหวาน ครับตัวนี้จะออกเปรี้ยวๆหวาน
อ่า
ค่ะ
ๆ ครับ โอ้
คุณสาธิต
อัน
อ่าลง
ลงมานิดนึง
อ่า
อ่า
<laughs> โทษทีครับ
ถูก
<laughs> คุณแม่มองไม่เห็นกัน
อืม
ได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซอสเซี่ยงไฮ้ตัวนี้จะเผ็ดนิดหนึ่งครับผม
อ่า อ่าเผ็ดๆหน่อยใช่
อ๋อ ค่ะ
ได้
อันนี้คือมัสตาร์ดเหรอ
อันนี้เป็นมัสตาร์ดครับผมตัวนี้ไม่ต้องเยอะตัวนี้
อ่าฮะ อ๋อแล้วแต่ชอบเนาะ
ไว้ตัดเลี่ยนครับผมตัดเลี่ยน
อ๋อค่ะ โอเค
ทีนี้ก็ห่อได้เลยครับ ห่อคล้ายๆปอเปี๊ยะ ชู
โอเคค่ะ
แล้วก็ ให้
คุณแม่ได้ค่ะ
มะก่อนนะ ได้
<laughs> ขอบคุณครับ
เอาครับ
นะขอบคุณมากครับ ให้คุณมากนะคะ เป็ดปักกิ่งคุณแม่ลองชิมดู คุณแม่มันไม่ใช่ปักกับกิ่งนะคะมันเป็นหนังเป็ด
อ่า
อ่ะลองชิมดู
Gulung ah gulung gulung.
พูดลงแบบนี้ค่ะแม่ หยิบแบบนั้นก็ได้
Ah gulung aja. Ah gulung aja.
อ่า แล้วก็ กัด
Gulung pula. Ah.
กัดครึ่งหนึ่งก็ได้แม่เออกัดครึ่งหนึ่ง
Ah, กัดครึ่งหนึ่งไม่ต้องกัดหมดหรอกอ่า
ฟันปลอมแม่ไม่หลุดแน่นอน
<laughs>
แล้วเป็ดผัดพริกไทยดำนะคะ
อ่าครับ
ค่ะ ว่าไงแม่โอเคไหม
โอเคไหมวะ
อร่อยดีใช่ไหมอืม
อืม
อ่าเอาล่ะตั้งถ่ายรูปไปจะทำ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวแม่กินก่อนเลยนี่ผัดพริกไทยดำจ้า เกี๊ยวจ้า อันนี้คือเจ้ากุ้งของเรานะคะ คุณแม่ชิมไปแล้ว อร่อย ไม่โฟกัสจ้า เกี๊ยวกุ้ง โอเค นี่คือเกี๊ยวกุ้งนะจ๊ะ นี่คือเปี๊ยะลาวาไข่เยิ้มนะจ๊ะ เห็นไหมคะ ว้าว นี่ เดี๋ยวพี่โจจะชิมให้ดูนะจ๊ะ อร่อยแม่